มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นณราเสียชีวิตแล้วค่ะ เป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงเพื่อชีวิตต้นณราเสียชีวิต สำหรับต้นณรานะคะ ถือเป็นศิลปินเพื่อชีวิตเจ้าของผลงานเพลงอย่างเด็ดดอกฟ้า อัลบั้มเด็ดดอกฟ้า ซึ่งเป็นที่คุ้นหูของแฟนเพลงนะคะ โดยทางเพจรถไฟดนตรีได้โพสต์อาลัยต่อการจากไปของต้นณรา ศิลปินเพื่อชีวิตค่ะ อาลัยต้นณรา เสียใจ เสียดาย การสูญเสียดนตรี ต้นณราหนุ่มนครพนม เสียชีวิตจากการติดโควิด เนื่องจากป่วยด้วยโรคหัวใจอยู่แล้ว จึงเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ต้นณรา ศิลปินเพื่อชีวิตผู้ที่มีเสียงร้องนุ่มนวลและแต่งเพลงได้ยอดเยี่ยม นอกจากได้ดนตรีที่ละเมียดละไมจากหนุ่มมิเตอร์แล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจาก ชางซาไก่ มอบเพลงเด็ดให้อัลบั้มเด็ดดอกฟ้า ต้นณราจากไปแล้ว เหลือเพียงผลงานในอัลบั้มเด็ดดอกฟ้า ที่ฝากเอาไว้ให้แฟนเพลงได้ชื่นชมตลอดไป ขอให้ไปสู่สุคติ สู่ภพภูมิที่สุขสงบตลอดนิรันดร์กาล ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณต้นณราด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ